ไม่สำคัญอะไรเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พิจารณาแล้วว่ามีอะไรที่พระองค์จะเคารพ ไม่มีใครที่พระองค์จะเคารพได้เลยนอกจากธรรมะ เพราะฉะนั้นพระองค์เคารพธรรมะ คนไม่เข้าใจว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคารพธรรมะยังไง ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้สะสมการที่สามารถจะเข้าใจธรรมะจากการได้ยินได้ฟัง แม้เขาอยู่ไกลเสด็จไปด้วยพระบาทไม่ได้ใส่รองพระบาทด้วย เพื่ออนุเคราะห์เขาเพราะเคารพในธรรมว่าธรรมะเป็นสิ่งประเสริฐสุดซึ่งเมื่อใครได้เข้าใจที่ถูกต้องแล้วเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในชีวิตของเขา ในสังสารวัฏไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ชาติเดียว เพราะฉะนั้นผู้ที่เคารพธรรมไม่มีอะไรที่จะสำคัญเท่า ประโยชน์ที่จะให้คนอื่นเนี่ยได้เข้าใจถูกต้องด้วย
ความปรารถนาใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ได้ไปบอกใครว่าควรไม่ควรอยากได้อะไรไปบอกเขาได้ไหมถ้าเขาอยากเป็นพระมหากษัตริย์ไปบอกเขาว่าอย่าเป็นเลย รู้ธรรมะดีกว่าบอกได้ไหม
ไม่ได้
แต่ถ้าคนที่เขาตั้งใจจริงๆว่าสมบัติทั้งหลายก็ชั่วคราวเอาไปไม่ได้เลยสักอย่างเดียว อย่างมั่นคง อย่างพระโพธิสัตว์ จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่จากการที่สะสมปัญญามา ไม่เห็นประโยชน์ของการเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเท่ากับการที่จะได้รู้แจ้งสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ก็ทำให้พระองค์ไม่ต้องการที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่สละทุกอย่างเพื่อที่จะรู้ความจริง เพราะได้บำเพ็ญมาที่จะ เป็นผู้ที่ถึงการที่สามารถจะเข้าใจความจริงได้ ถ้าเข้าใจจริงๆว่าพระภิกษุมีกิจสองกิจ ตั้งแต่ในครั้งพุทธกาล คือเห็นคุณค่าของการมีชีวิต เพื่อจะดำรงชีวิตเพื่อขัดเกลากิเลสในเพศบรรพชิตตัดขาดจากโลกที่เต็มไปด้วยความติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสในความสนุกสนานในความเพลิดเพลินวงศาคณาญาติทั้งหมด สละ ทั้งหมด บรรพชาละทั้งหมดเพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่มีใจที่มั่นคงว่าจะ อบรมขัดเกลาจิต ด้วยธรรมะ ธรรมะไม่ใช่เป็นการศึกษาเรื่องอื่นที่ไม่เข้าใจเช่นแผ่เมตตา อย่างนั้นก็ไม่ใช่การศึกษาเพื่อที่จะขัดเกลากิเลสเพราะไม่รู้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดต้องเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งสามารถที่จะเข้าใจได้ในภาษาของตนของตนความเข้าใจยังยึดถือว่าเป็นเรา แล้วก็มีความต้องการ มากมาย ติดต่อสืบต่อแต่ละชาติแต่ละขณะไปตั้งแต่เช้ามานี้ก็สะสมอกุศลไว้มากมายแล้ว กุศลมีเมื่อเข้าใจธรรมะ เราไม่รู้เรื่องอนัตตามีแต่ให้กำหนดให้ทำ ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เจริญพร
ถ้าไม่แก้ไขเป็นโทษอย่างยิ่ง หนักมาก ทางไปมีแล้วคืออบายภูมิ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าใครจะบวชก็บวชค่ะไม่มีเลย แล้วบวชไปทำไม
บวชมาเพื่อมาศึกษาธรรมะของพระผู้มีพระภาค
ดูลมหายใจผิดไหม ไม่มีความเข้าใจอะไรเลยทั้งสิ้น พุทโธไม่เข้าใจเลย แล้วพูดทำไม พูดคำนี้เพื่ออะไรในเมื่อไม่รู้ความหมายเลย
แต่ถ้าไม่มีผิดก็ไม่มีถูกอาจารย์
จะไปทางผิดไม่มีใครห้าม
คือมีถึงว่าครั้งแรกเราก็ ผิดแต่ต่อมาเราได้ศึกษาแล้วเราก็โล
ต่อมานานเท่าไหร่เจ้าค่ะ
ก็
อาจจะตายก่อน นี่เป็นความหวังดีเจ้าค่ะพูดคำจริงเพื่อประโยชน์ มิฉะนั้นเรื่องอะไรดิฉันจะมานั่งพูดอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ไหนสบายกว่า แน่ๆพักผ่อนหย่อนใจที่ไหนก็ได้บางคนก็ห่วงใยเหลือเกินสุขภาพจะเป็นยังไง ไม่สำคัญอะไรเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พิจารณาแล้วว่ามีอะไรที่พระองค์จะเคารพ ไม่มีใครที่พระองค์จะเคารพได้เลยนอกจากธรรมะ เพราะฉะนั้นพระองค์เคารพธรรมะ คนไม่เข้าใจว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคารพธรรมะยังไง ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้สะสมการที่สามารถจะเข้าใจธรรมะจากการได้ยินได้ฟัง แม้เขาอยู่ไกลเสด็จไปด้วยพระบาทไม่ได้ใส่รองพระบาทด้วย เพื่ออนุเคราะห์เขาเพราะเคารพในธรรมว่าธรรมะเป็นสิ่งประเสริฐสุดซึ่งเมื่อใครได้เข้าใจที่ถูกต้องแล้วเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในชีวิตของเขา ในสังสารวัฏไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ชาติเดียว เพราะฉะนั้นผู้ที่เคารพธรรมไม่มีอะไรที่จะสำคัญเท่า ประโยชน์ที่จะให้คนอื่นเนี่ยได้เข้าใจถูกต้องด้วย ไม่ว่าจะคนอื่นคิดว่ายากลำบากคำถามที่คนถามเสมอคือเหนื่อยไหมคะ ก็ถามเขาว่าเห็นเนี่ยเหนื่อยไหม อยู่ที่ไหนก็เห็นไม่ใช่เลยคะ ลืมตาขึ้นมาก็เห็นละและเหนื่อยไหม แล้วก็ได้ยินเนี่ยก็ได้ยินเสียงนกกางเขนก็เพราะตื่นตอนตี 5นะคะ หลายเสียง แล้วเสียงของธรรมะล่ะ เหนื่อยไหม ถ้าจะได้ยินเสียงธรรมะ พูดเราก็พูดกันทุกเรื่องสนุกสนานบ้างอะไรบ้างสารพัด เหนื่อยไหม พูดเรื่องอื่นเหนื่อยไหมและพูดธรรมะเหนื่อยไหมถ้าพูดเรื่องอื่นไม่เหนื่อยพูดธรรมะเหนื่อยก็แปลก เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ถ้าเคารพธรรม ทุกอย่างเพื่อธรรมะ ไม่ต้องกลัวใครทั้งสิ้น เพราะว่าพูดคำจริงเป็นโทษอะไร มีแต่ความหวังดี เพราะฉะนั้นทุกคนทุกท่านที่เคารพในธรรมะ ไม่เห็นว่าจะลำบากในการที่จะทิ้งความเห็นผิดเลย และไม่ลำบากที่จะเริ่มต้นในสิ่งที่ถูก เพราะถ้าไม่เริ่มต้นยิ่งผิด ยิ่งละยาก ถูกยากขึ้น
แสดงว่าคนที่ก่อนที่จะเข้ามาบวชนี้ต้องศึกษาธรรมะให้เข้าใจก่อนใช่ไหม
ในสมัยพุทธกาลฟังธรรมะแล้ว ไม่ใช่อยู่ดีๆมาจากไหนก็บวช
แต่สมัยนี้อาจารย์
สมัยนี้คนไม่เข้าใจธรรมะ
ถ้าสมมติ
เพราะฉะนั้นบวชด้วยอะไร ด้วยความอยาก ปฏิเสธไม่ได้เลย ด้วยโลภะด้วยความต้องการบวชเท่านั้น ไม่ได้เห็นคุณของพระรัตนตรัย เพราะยังไม่ได้เข้าใจธรรมะ
แต่ถ้าบวชมาเห็นคนของพระรัตนตรัยนี่ท่านอาจารย์ก่อนที่จะบวชท่านก็มีการศึกษามาแล้วแล้วก็ไปบวชอย่างนี้
ต้องรู้อัธยาศัยของตนเอง ท่านอนาถบิณฑิกะเป็นพระโสดาบันไม่ได้บวช
เจริญพร
วิสาขามิคารมารดาเป็นพระโสดาบันไม่ได้บวช หมอชีวกโกมารภัจเป็นพระโสดาบันไม่ได้บวช
เจริญ
พระเจ้าพิมพิสารเป็นพระโสดาบันไม่ได้บวช เพราะฉะนั้นไม่ใช่มีใครบังคับให้ใครบวช แต่เป็นอัธยาศัยที่บุคคลนั้นรู้เองว่าการบวชเนี่ยต้องเป็นผู้มีอัธยาศัยใหญ่ สละจริงๆ เงินทอง ทรัพย์สมบัติ รถยนต์ เงินในธนาคาร ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด ไม่มีสละหมด
เจริญพร
เพราะเป็นผู้ที่จะขัดเกลากิเลส โดยการที่รู้ความจริงของรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสซึ่งติดข้องมานานแสนนาน ถ้ายังไม่รู้ความจริงก็ละไม่ได้ ก็ยังยึดถือว่าเป็นเรา แล้วก็มีความต้องการมากมาย ติดต่อสืบต่อแต่ละชาติแต่ละขณะไป ตั้งแต่เช้ามานี้ก็สะสมอกุศลไว้มากมายแล้ว กุศลมีเมื่อเข้าใจธรรมะ ลองเปรียบเทียบดู อะไรจะเป็นค่า คุ้มค่า ต่อการฟังหรือการมีชีวิตอยู่ ชีวิตถึงจะลำบากสักเท่าไหร่ ก็อยู่ได้เมื่อเข้าใจธรรมะ แต่ถ้าไม่เข้าใจธรรมะ ชีวิตจะสุขสบายสักเท่าไหร่ ก็อยู่ยาก เพราะไม่เข้าใจธรรมะ บางคนก็อยู่อย่างทุจริตด้วย พระคุณเจ้าคิดว่าเป็นคฤหัสถ์ที่ดี ยากไหมเจ้าคะ
ก็ยาก
แค่เป็นคฤหัสถ์ที่ดียังยาก แล้วถ้าเป็นภิกษุจะยิ่งยากกว่าสักแค่ไหน
อาตมาเห็นว่ามันเป็นความยาก แต่เมื่อเขายินดีที่จะมีศรัทธาที่จะมาบวช
ขอประทานโทษเจ้าค่ะ ไม่ใช่ศรัทธาแต่อยาก ศรัทธากับอยากนี่ต่างกันศรัทธาต้องฟังแล้วเข้าใจจิตผ่องใส และรู้จักตนเอง ว่า จะ ขัดเกลากิเลสในเพศบรรพชิตด้วยความตรง ต่อพระธรรมวินัยคือต้องศึกษา จากการที่ได้เข้าใจแล้วแล้วศรัทธา พร้อมกันนั้นก็ต้องรู้ว่าพระวินัยทุกข้อที่พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติเพื่อความผาสุกของผู้ที่เป็นบรรพชิต เมื่อประพฤติปฏิบัติตามและผาสุก แต่ถ้าไม่ประพฤติปฏิบัติตามไม่ใช่ความผาสุกของบรรพชิต เป็นความเดือดร้อนอย่างยิ่งเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าบวชแล้วจะเป็นกุศลอย่างสูง
สิ่งที่พระภิกษุที่ท่านต้องศึกษาเล่าเรียน คือมันมีหน้าที่ที่ต้องทำอยู่ในแต่ละวันตลอดเวลาในชีวิตประจำวันของท่านอย่างเนี้ย ควรจะปฏิบัติอย่างไรอาจารย์
กิจของบรรพชิตคือ
มีทั้งปริยัติและปฏิบัติอยู่อาจารย์
คันถธุระ และวิปัสสนาธุระ
วิปัสสนา
คันถธุระคือการศึกษาให้เข้าใจเพราะเหตุว่าถ้าไม่เข้าใจแล้วก็จะเป็นวิปัสสนาธุระไม่ได้เพราะฉะนั้นกิจอื่นนอกจากนี้ไม่ใช่กิจของพระภิกษุ ถ้าเข้าใจจริงๆว่าพระภิกษุมีกิจสองกิจ ตั้งแต่ในครั้งพุทธกาล คือเห็นคุณค่าของการมีชีวิต เพื่อจะดำรงชีวิตเพื่อขัดเกลากิเลสในเพศบรรพชิตตัดขาดจากโลกที่เต็มไปด้วยความติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสในความสนุกสนานในความเพลิดเพลินวงศาคณาญาติทั้งหมด สละ ทั้งหมด บรรพชาละทั้งหมดเพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่มีใจที่มั่นคงว่าจะ อบรมขัดเกลาจิต ด้วยธรรมะ ธรรมะไม่ใช่เป็นการศึกษาเรื่องอื่นที่ไม่เข้าใจเช่นแผ่เมตตา อย่างนั้นก็ไม่ใช่การศึกษาเพื่อที่จะขัดเกลากิเลสเพราะไม่รู้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดต้องเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งสามารถที่จะเข้าใจได้ในภาษาของตนของตนความเข้าใจต่างหากที่จะขัดเกลากิเลส ถ้าไม่มีความเข้าใจอะไรอะไรที่ทำแต่ไม่ใช่การเข้าใจธรรมะ ขัดเกลากิเลสไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นการบวชเป็นพระภิกษุเพื่อขัดเกลากิเลสในเพศบรรพชิตซึ่งต้องอาศัยความเข้าใจพระธรรม เพราะถ้าไม่ศึกษาพระธรรมให้เข้าใจจริงๆ จุดประสงค์ที่หวังไว้สำเร็จไม่ได้เลยเพราะว่าไม่มีอะไรที่จะไปขัดเกลากิเลสได้ และเมื่อมีความเข้าใจถูกต้องเห็นค่าของพระวินัยอย่างยิ่งเคารพในพระวินัยอย่างสูงเพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติตามพระวินัยทุกข้อเบาสบายเพราะจิตขณะนั้นปลอดโปร่ง เป็นไปด้วยการที่ละคลายความติดข้อง เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรจะละคลายความติดข้องได้ตราบใดที่ยังเป็นเรา และไม่รู้หนทางจริงๆไม่มีปัญญาจริงๆก็ไม่ใช่หนทางของบรรพชิต คือผู้ที่สละเพื่อที่จะขัดเกลากิเลสรู้แจ้งอริยสัจธรรมจนถึงการดับกิเลส เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าอะไรเป็นกิจของภิกษุ ในพระธรรมวินัย ถ้าไม่มีการศึกษาธรรมะให้เข้าใจเป็นคันถธุระ ที่จะทำให้ประพฤติปฏิบัติตามพระวินัยเพื่อเบาสบายในการที่จะละคลายปัญญาก็สามารถที่จะเกิดได้ ไม่มีอะไรเป็นเครื่องติดขัด
พระภิกษุที่บวชในธรรมวินัยแล้ว การศึกษาอธิศีลสิกขาในธรรมวินัยเนี่ย ศึกษาอย่างไรที่จะถูกต้อง ครับอาจารย์พร
ศีลทั้งหมดที่ไม่ประกอบด้วยปัญญาเป็นอธิศีลได้ไหม
ไม่ได้อาจารย์พร
ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นจะมีคำว่าศีลเช่นปาติโมกขสังวรศีล หรือว่าอินทรียสังวรศีลก็แล้วแต่ว่าระดับไหน แต่ถ้ากล่าวถึงอธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขาไม่แยกกัน เพราะเหตุว่าที่จะเป็นอธิศีลได้ต้องไม่ปราศจากปัญญา หรือแม้สมาธิที่ทุกคนเข้าใจกันใช้บ่อยมากคือคำว่าสมาธิศีลสมาธิปัญญาแต่ก็ต้องรู้ว่าที่กล่าวถึงสมาธิเพราะอะไร ความจริงถ้าไม่มีปัญญาสมาธิเป็นอกุศลก็ได้ หรือว่าไม่ใช่ ขณะที่เป็นกุศลที่เป็นไปในการเข้าใจธรรมะก็ได้ เช่นพวกที่ทำสมาธิ ความสงบจนกระทั่งถึงขั้นรูปฌาน ขณะนั้นก็ไม่ใช่อธิศีลสิกขาไม่ใช่อธิจิตสิกขาไม่ใช่อธิปัญญาสิกขาเพราะฉะนั้นสามคำนี้ไม่แยกกัน จะแยกกันเป็นอธิปัญญาโดยไม่ใช่อธิศีลก็ไม่ได้เพราะว่าเมื่อมีปัญญาแล้วต้องมีศีลแน่นอน จะไม่มีศีลไม่ได้หรือจะกล่าวได้ว่าเมื่อเป็นปัญญาแล้วต้องเป็นศีล จะไม่เป็นศีลไม่ได้เพราะศีละหมายความถึงปกติของจิตแล้วแต่ว่าเป็นกุศลหรืออกุศลเพราะฉะนั้นเมื่อปกติเป็นกุศล เป็นกุศลศีลแต่เป็นอธิศีลเพราะว่าขณะนั้นประกอบด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นถ้ากล่าวถึงอธิ จิตสิกขา อธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขาต้องมีปัญญาที่อบรมเจริญปัญญาจึงสงบและเป็นศีล ไม่ใช่อยู่ดีๆไม่รู้จักอธิศีลสิกขา อธิปัญญาสิกขาอธิจิตสิกขาก็กล่าวถึง แต่ต้องรู้ว่าทำไมเป็นอธิยิ่งกว่าศีลปกติ เพราะเหตุว่าต้องเป็นไปกับการที่จะเห็นถูกเข้าใจถูกในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ จนถึงศีลวิสุทธิ เพราะนี่เป็นสิกขาคือการอบรมเพื่อถึงศีลวิสุทธิ ซึ่งต้องเป็นวิปัสสนาญาณ
ให้อาจารย์ช่วยอธิบายว่าเข้าใจแบบปริยัติแล้วก็เข้าใจโดยปัญญาตามความจริงนี้ มีสภาพแตกต่างกันยังไง
เจ้าค่ะ
ท่านพาน
เข้าใจเป็นภาษาไทย ปัญญาเป็นภาษาบาลี ปัญญาที่ไม่เข้าใจไม่มี ปัญญาก็คือเข้าใจ
ท่านพาน
เข้าใจถูกเห็นถูกตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะ
แต่มัน บางอย่างมันแบบเข้าใจตามปริยัติที่เราศึกษามาแล้วก็เข้าใจตามปัญญาตามสภาวะจริงนี้มันต่างกันยังไง
ขณะที่เข้าใจปริยัติก็คือปัญญาเจ้าค่ะ
เชิญท่าน
ปัญญาขั้นปริยัติ ก็เข้าใจในขั้นของขณะนี้รู้ว่าจิตเกิดดับแต่ยังไม่ประจักษ์
ตาม
การเกิดดับของจิตเดี๋ยวนี้จึงเป็นขั้นปริยัติขณะนั้นก็เป็นความเข้าใจถูกว่าไม่ใช่เรา ค่อยๆเริ่มฟังค่อยๆตรง ต่อคำที่ได้ฟังที่เข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นธรรมะเป็นอนัตตาต้องตรงต่อคำนี้นั่นคือเข้าใจ แต่พอไม่ตรง จะทำละ ก็คือตรงนั้นไม่เข้าใจ
การเข้าใจโดยสภาวะตามความจริง ที่ปรากฏโดยปัญญา คือไม่มีตัวตนไปบังคับ
ทั้งหมดเจ้าค่ะ เริ่มตั้งแต่ ได้ฟังธรรมะก็รู้เลยว่าเคย ยึดถือธรรมะว่าเป็นเรา เป็นเราเห็น แต่ความจริงไม่ใช่เราที่เห็น เป็นธาตุรู้
จิตก็มีสภาพรู้
จิตเป็นสภาพรู้
แต่รู้นี้ต้องอาศัยปัญญาคือก็ยังไง
ขณะที่ฟังดูเข้าใจว่า ขณะนี้มีเห็น ก็รู้ว่ามีเห็น แต่ยังไม่เข้าใจเห็น เริ่มตรงว่าความเข้าใจต้องเข้าใจสิ่งที่มีจริง ตามความเป็นจริงของสิ่งนั้น เข้าใจขั้นนี้จะไม่ผิด เข้าใจสิ่งที่มีจริงตามความเป็นจริงของสิ่งนั้น ถ้าเข้าใจอย่างนี้ผิดไม่ได้ จะไม่ไปทำอะไรเลย เป็นความเข้าใจที่รู้ว่าปัญญาสามารถที่จะรู้ถูกเห็นถูกในความจริงของสิ่งที่กำลังมี ซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป นี่คือความเข้าใจขั้นปริยัติขั้นฟัง แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเข้าใจว่านี่ไม่ใช่ขั้นประจักษ์แจ้ง การเกิดขึ้นและดับไป นี่ก็เป็นความเข้าใจ
อย่างว่าในธรรมบทก็มีอย่างพระพุทธเจ้า แนะนำวิธีเจริญมรณานุสติให้ ธิดานางช่างหก สุดท้ายแกมาฟังธรรมอีกก็บรรลุได้
ผู้ที่ได้อบรมเจริญปัญญาเข้าใจสภาพธรรมะมานานแสนนาน เมื่อเข้าใจแล้วจะกลายเป็นไม่เข้าใจไม่ได้ เพียงอาศัยคำใด เมื่อถึงเวลาที่จะเข้าใจสภาพธรรมะตามความเป็นจริง จึงเข้าใจได้แม้ว่าคำนั้นได้ยินแล้วครั้งที่หนึ่งยังไม่เข้าใจถึงระดับขั้นที่จะละการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนต่อเมื่อปัญญาสมบูรณ์ถึงเวลาพร้อมแล้วที่จะรู้จึงสามารถที่จะเข้าถึงสภาพธรรมะโดยคำนั้นแหละซึ่งเคยได้ยินมาก่อน หรือคำใหม่ก็ได้แต่ว่าเป็นความจริงเพราะฉะนั้นในขณะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอดีตชาติของพระองค์ครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ ผู้ฟัง บรรลุเป็นพระโสดาบันไม่ได้พูดถึงเรื่องความตาย ไม่ได้พูดถึงเรื่องเห็นที่กำลังเกิดดับแต่เพราะปัญญาที่ได้อบรมมาแล้วถึงเวลาที่ กำลังฟังก็เข้าใจได้ว่าขณะนั้นเป็นธรรมะ ไม่ใช่เขาแต่เป็นได้ยินกับเสียงขณะที่กำลังเข้าใจเรื่องราวก็เป็นธรรมะเพราะฉะนั้นปัญญาสามารถที่จะรู้ธรรมะที่เป็นปกติทั้งหมด ไม่ว่าจะเห็นหรือคิดหรือโกรธหรือทุกอย่างที่เป็นปกติในชีวิตประจำวันมิฉะนั้นไม่ใช่ปัญญาถ้าไม่อาจหาญกล้าที่จะเข้าใจถูกต้องว่าอกุศลไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นกว่าจะอบรมปัญญาถึงระดับขั้นที่ ถึงเวลาที่จะเข้าใจธรรมะว่าไม่ว่าที่ไหนเมื่อไหร่สิ่งที่มีจริงๆขณะนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป เพราะฉะนั้นแม้ในขณะที่ฟังเรื่องชาดก ในขณะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเขาก็ยังสามารถที่จะมีความเห็นถูกต้องรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ ทีนี้ใครจะเอาตัวอย่าง ไปฟังชาดกกันจะได้เป็นพระโสดาบันเหมือนพวกที่ได้ฟังแล้วก็รู้แจ้งอริยสัจธรรม ก็เพราะเข้าใจผิดคิดว่าจะรู้ได้เพียงขั้นฟังแต่ไม่ได้เข้าใจว่าเพราะอบรมมานานแสนนาน จนถึงขณะที่ฟังเดี๋ยวนี้ประจักษ์แจ้งการเกิดดับเดี๋ยวนี้ได้ อย่างท่านพระสารีบุตรถ้าไม่ประจักษ์แจ้งการเกิดดับวิปัสสนาญาณไม่เกิดท่านก็เป็นพระโสดาบันไม่ได้
โยมอาจารย์ จากคำเมื่อวานคือ ไม่มีแล้วมีแล้วหามีไม่ คืออย่างไรครับอาจารย์พร
ก่อนได้ยินมีได้ยินไหมเจ้าคะ
ไม่มีครับ
ก่อนเสียงเกิดมีเสียงไหม
ไม่มีครับ
พอเสียงเกิดแล้วเสียงไปไหน
ดับไปแล้ว
ไม่มี แล้วมีแล้วหามีไหม ไม่มี
ไม่มี
แล้วมีเหตุปัจจัยที่เกิดมี สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มีความเกิดเป็นธรรมดา
ครับ
สิ่งนั้นมีความดับเป็นธรรมดาตรงกันไหมเจ้าคะ
ครับ ตรงกัน
คำของพระเจ้าตรงกันทุกคำ
เปลี่ยนแปลงไม่ได้
ไม่ว่าจะกล่าวโดยนัยยะไหน สภาพธรรมะที่เกิดดับแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งใช้คำว่าขันดะ หรือภาษาไทยใช้คำว่าขัน
ครับ
ว่างเปล่าเพราะเหตุว่าไม่มีแล้วก็เกิดมีแล้วก็หามีไม่ดับไปเลยไม่กลับมา เสียงเมื่อกี้นี้ที่ปรากฏก็เป็นขัน จากไม่มีเกิดมีขึ้นแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นในขณะที่มีเสียงปรากฏต้องมีได้ยิน แล้วก็ต้องมีโสตประสาทะ ถ้าไม่มีโสตประสาทะ ไม่มีเสียงไม่มีจิตที่ได้ยินที่เกิดพร้อมกับเจตสิก จะมีได้ยินได้ไหม
ไม่ได้ครับ
นี่คืออายตนะใช่ไหม
ใช่จ้ะนะ
เพราะฉะนั้นขันธ์เป็นอายตนะหรือเปล่าเมื่อไหร่ก็คือไม่ว่าจะกล่าวถึงธรรมะใดก็คือธรรมะนั่นแหละให้เข้าใจยิ่งขึ้นว่าเป็นขันธ์เมื่อไหร่เป็นอายตนะเมื่อไหร่ ไม่ใช่ว่าพอพูดถึงเรื่องขันธ์ก็เข้าใจขันธ์ห้าพอพูดอายตนะก็เข้าใจอายตนะ6อายตนะ12แต่ไม่รู้ว่าแท้ที่จริงก็กล่าวถึงสิ่งที่มีนั่นแหละ โดยนัยยะหลากหลายประการทั้งปวงตามความเป็นจริงของธรรมะนั้นๆในขณะนั้น เป็นธาตุหรือเปล่า
เป็นธาตุ
ทั้งหมดเรื่องเดียวกันสภาพธรรมะอย่างเดียวกันแต่กว่าจะละความเป็นเรา ก็ต้องทรงแสดงพระธรรม อุปการะทั้งปวงตามความเป็นจริงของธรรมะนั้นๆในขณะนั้น เป็นธาตุหรือเปล่า
เป็นธาตุ
ทั้งหมดเรื่องเดียวกันสภาพธรรมะอย่างเดียวกันแต่กว่าจะละความเป็นเรา ก็ต้องทรงแสดงพระธรรม อุปการะมากมายกว่าจะค่อยๆน้อมไป จิตค่อยๆเห็นจริงทีละเล็กทีละน้อยว่าไม่มีอะไรเหลือ แต่เดี๋ยวนี้เหมือนยังมีอยู่เหมือนเดิม
ครับ
เพราะฉะนั้นความไม่รู้กับความรู้ก็ต่างกัน
ในขณะที่ ทำกุศลนะท่านอาจารย์ ควร ตั้งความปรารถนาไหม
จะบังคับ หรือยังไง หรือรู้ว่า กุศลให้ผลแน่นอน
รู้
แล้วผลของกุศลก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น
จรัญวัน
ทั้งรูป ทั้งเสียง ทั้งกลิ่นทั้งรสทั้งโผฏฐัพพะทั้งลาภทั้งยศทั้งสรรเสริญสักการะมาจากกุศลทั้งนั้น
จรัญวัน
แต่ต้องการไหม หรือว่า ละดีกว่า เพราะฉะนั้นรู้แน่ว่าผลของกุศลนำมาซึ่งสิ่งที่ดีทั้งหมด แต่เมื่อไม่ปรารถนาเพราะเห็นว่าเป็นสิ่งที่เล็กน้อยมาก เพียงปรากฏสั้นแสนสั้นแล้วก็ไม่มีเหลือเลย เพราะฉะนั้นปรารถนาที่จะรู้ความจริง ดีกว่า ที่จะให้ผลเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผู้ที่กระทำกุศลแล้วเท่านั้น แล้วก็มีปัญญาด้วยจึงมีความปรารถนา ที่จะให้กุศลนั้นให้ผลให้สามารถเข้าใจพระธรรม จนกระทั่งรู้แจ้งอริยสัจธรรม แต่ถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้ เขารู้แน่ว่ากุศลให้ผลก็ปรารถนาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ปรารถนาบริวารสมบัติก็เรื่องของแต่ละบุคคลว่าขณะนั้นต้องการอะไร ความปรารถนาก็คือความตั้งใจมั่นเพราะรู้ว่ากุศลนั้นเป็นเหตุที่จะนำมาซึ่งผลเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าขณะนั้นอะไรเป็นสิ่งที่เป็นผลที่ต้องการ อย่างมั่นคง อย่างพระโพธิสัตว์ จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่จากการที่สะสมปัญญามา ไม่เห็นประโยชน์ของการเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเท่ากับการที่จะได้รู้แจ้งสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ก็ทำให้พระองค์ไม่ต้องการที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่สละทุกอย่างเพื่อที่จะรู้ความจริง เพราะได้บำเพ็ญมาที่จะ เป็นผู้ที่ถึงการที่สามารถจะเข้าใจความจริงได้
ก็แสดงว่าทำบุญกุศลนี้
มีผล แล้วแต่ว่าจะต้องการอะไร
แต่ก็ควรที่จะตั้งความปรารถนาใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ได้ไปบอกใครว่าควรไม่ควรอยากได้อะไรไปบอกเขาได้ไหมถ้าเขาอยากเป็นพระมหากษัตริย์ไปบอกเขาว่าอย่าเป็นเลย รู้ธรรมะดีกว่าบอกได้ไหม
ไม่ได้
แต่ถ้าคนที่เขาตั้งใจจริงๆว่าสมบัติทั้งหลายก็ชั่วคราวเอาไปไม่ได้เลยสักอย่างเดียว ร่างกายทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าที่เข้าใจว่าของเราแท้ๆก็ไม่ใช่ของเราเลยเอาไปไม่ได้ติดตามไปไม่ได้ไม่มีอะไรที่จะติดตามไปที่ไหนได้เลย เพราะทุกอย่างเพียงแค่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยเมื่อดับไปแล้วก็ไม่เหลือเลยเพราะฉะนั้น ปรารถนาอย่างไร ทางฝ่ายกุศลหรืออกุศลมั่นคงแค่ไหน ไม่ต้องห่วงเลยค่ะความดีนำมาซึ่งสิ่งที่ดีทั้งนั้นแต่จะดีที่ประกอบด้วยปัญญาหรือว่าไม่ประกอบด้วยปัญญา
เจริญพร
ไม่ใช่ว่าควรนะรีบอธิษฐานกันก็เขาไม่ได้ต้องการนะ แล้วไปบอกให้เขาต้องการได้ยังไง เขาไม่ต้องการรู้ความจริงเลยไปบอกเขา อธิษฐานให้ถึงนิพพานนิพพานเป็นอะไรก็ไม่รู้ มาบอกให้อธิษฐานให้ถึงนิพพาน ไม่ใช่เรื่องที่ใครจะบอกใคร ไม่ใช่เรื่องที่ควรหรือไม่ควร แต่เป็นเรื่องของกุศลหรืออกุศล เป็นเรื่องของปัญญาหรือเป็นเรื่องของอวิชชา